สวัสดีครับ ช่วงเช้าได้เอาข้าวต้มมาให้หมูนะครับ เป็นอาหารที่ให้จะเป็นนี่ครับ ข้าว ข้าวเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวตกตกเกรด ที่เพิ่นขายตามร้านร้านข้าวสารครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้มาในราคา อ่า ค่อนข้างแพงอยู่ แต่ว่าก็เฉลี่ยใส่เป็นมื้อแล้วก็คุ้มกว่าซื้อหำนะครับ ข้าวตกเกรดนี่ซื้อมาในกิโลสิบห้าบาท สิบห้าบาท มื้อละสองกิโลนะครับสำหรับหมูสิบหมูน้อยสิบเอ็ดตัว หมูน้อยสิบเอ็ดตัวนี่ต้มคาบละหนึ่งกิโล ช่วงเช้าหนึ่งกิโลแล้วก็ช่วงแลงหนึ่งกิโลนะครับ ก็ตกมื้อละสองกิโล ตกมื้อละสามสิบบาทสำหรับหมูไซส์นี้นะครับ ที่ผมให้อาหาร วันละสามสิบบาท เดือนหนึ่งก็สามสามเป็นเก้า เก้าร้อยบาทนะครับ ถ้าแม่นเราไล่เป็นมื้อๆไป เดือนหนึ่งจะตกอยู่เก้าร้อยบาท ตีไปซะเดือนละ เดือนละพันนะครับ อ่า เดือนละพัน ถ้าสำหรับเลี้ยงหมูในตัวขนาดนี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็กินหลายขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อเป็นหำกระสอบโรงสีใหญ่มาให้นะครับ แล้วก็มาลองคิดใส่ อ่า สอบหนึ่งสิตกอยู่สองร้อย สองร้อยห้าสิบที่ผมซื้อมาสำหรับหำนะครับ ก็ได้กินอยู่ กินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหรือห้ามื้อคือกันนี่แหละครับ ห้ามื้อ แต่ว่ามันได้ห้ามื้อ หำสอบหนึ่งได้ห้ามื้อ เราใช้เงินไปสอบละสองร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเราใช้ข้าวตัวนี้มาต้ม ใช้เงินแค่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เกินกันอยู่หนึ่งร้อยบาท แต่ว่าซื้อ อั่น ซื้อข้าวตัวนี้มาเราก็ต้องได้มาต้มนะครับ ยังบ่ทันได้หักค่าค่าแก๊สค่าเสียเวลาเรานะครับ ก็ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเราไล่ซุอย่างหลายมันก็บ่ไหว อ่า นี่ครับ อ่ะ อันนี้มีมีอันนี่ครับนี่ ปัญหานะครับที่หมูกัดกัน นี่เป็นแผลนะครับ ตัวดำๆเนี่ย เพิ่นอยากไปสู้กับตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาต่างคอกที่นี่เพิ่นก็เลยอั่น กัดกัน ดีเป็นแผลส่ำนี้นะครับ มันเลยยอม ถ้าบ่ยอมนี่บาดเจ็บหลายกว่านี้อีก เมื่อวานว่ามันขังหมูไว้ <laughs> ว่ามันมันอยู่นะครับ พอมาให้อาหารยามมื้อเช้าพู้นเพิ่นเพิ่นดัน ดันเอ่อไม้ฝาปิดประตูคอกออก นะครับ มันนั่น เฮ็ดไว้บ่ดีปานใดนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้ขังใหม่ก็จั่งสิ ตีตะปูกันไว้ แต่ว่า อันนี้มันได้หลุดออกมาแล้วก็ให้เพิ่นอยู่ข้างนอกไปบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวมันกัดกัน เดี๋ยวมันก็ ย้านกัน อยู่นำกันได้เองนะครับ ปล่อยรวมจั่งซี้มันสบายคนเลี้ยงก็คือว่าเราเทอาหารลงจุดเดียวครับ ให้อาหารลงจุดเดียว นะแล้วก็แล้วไปเลย ถ้าเราแยกหลายหม้องหลายคอกเราก็ต้องแบ่งอาหารหลายหลายจุดนะครับ ห่าลางเที่ยแบ่งไปแบ่งมา อาหารเบิดแล้ว นะ มันบ่ทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าจั่งซี้เราเทลงจุดเดียว ข้อเสียคือ ตัวได้กินหลายตัวได้กินน้อยล่ะครับนี่เราควบคุมบ่ได้นะครับ ตัวใดใหญ่ดุดเก่งตำเก่งก็ได้กินหลายกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยว เหลือเหลืออาหารอยู่หน่อยหนึ่งเทให้มันเบิดกัน กินดีกินเก่ง เอานี่กินในถังเลยเอา กินเลย อ่าเอาเข้าในถังให้กิน เมื่อ